สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan คอยคนอีสาน ช่วงเย็นนะครับ ตอนแรกผม <coughs> วางแผนว่าจะเดินทางไปสปป.ลาวในวันพรุ่งนี้ คือวันนี้คุยกับเพื่อนไว้ว่าจะมานอนพักค้างคืนอยู่ที่ด่านช่องเม็กก่อน แล้วก็จะฝากรถไว้แล้วก็เดินทางไปด้วยรถเหมา ตอนนี้ผมอยู่อำเภอ <coughs> พิบูลมังสาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวไปขับรถเลาะชายแดนเล่นไปงั้นแหละ ทีนี้ก็เลย <coughs> พอดีเพื่อนเขาติดธุระสอนหนังสือผมก็เลยอลองเดินทาง <coughs> พอดีผมไปถามเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของไทยว่าข้างในมันมีอะไร เขาเขาบอกไม่มีอะไร ที่ผมถามว่าข้างในมันคือฝั่งโน้นนั้นมีอะไร ก็หมายถึงว่า <coughs> ร้านค้าหรืออะไรที่มันมีของขายอ่ะ แล้วผมก็เขาบอกก็ไม่มีอะไรก็ ผมก็เลยเออเอา <coughs> พาสปอร์ตให้เขา แล้วผมก็ประทับตาแล้วผมก็เดินเข้าไป ความรู้สึกไปประเทศลาวมันต่างจากไปประเทศเขมรก็ตรงที่ว่าผมเป็นคนผมคนอีสานเนาะมันก็ไปหอดมันก็เว้าได้คุยกันฮู้เรื่องเนาะ <coughs> คือที่ผมที่ผมตั้งข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือผมไปด่านช่องจอมตอนนั้นไปประเทศกัมพูชาก็มีทั้งบุหรี่ทั้งบุหรี่ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าขายมาที่นี่ก็เหมือนกันผมก็โอ้คือผมก็ไปคราวที่แล้วไปช่องจอมผมก็ซื้อเบียร์กลับมาสองกระป๋องจริงๆผมว่าจะซื้อแพ็คหนึ่งแม่ค้าไม่มีเงินทอนมันสองกระป๋องห้าสิบบาทผมก็มีเงินอ่ามีแบงค์ย่อยอยู่ห้าสิบบาทผมก็เลยซื้อมาสองกระป๋องแต่วันนี้ผมมา <coughs> เบียร์ลาวผมดูข้างกระป๋องคือเบียร์สวรรค์เขาขายหกกระป๋องหนึ่งร้อยบาทผมก็ซื้อมาหกกระป๋องว่าจะมาฝากพี่ชาย คือ ในความรู้สึก ของผมเนาะ อยากจะ เดินทางเข้าไปลึกๆแต่ผมถามเขาว่ามันมีรถโดยสารไหมบอกไม่มีมีรถรถเหมาอย่างเดียวผมก็ คือเราเข้าไปก็ ห่วงรถจอดไว้ขังนี้ด้วยแต่คราวหน้าว่าจะเข้าไปเที่ยวลึกๆแล้วจะเอา หลายคนก็คงเคยไปแล้วนะครับ เขาบอกประเทศลาวก็เหมือนกับ ภาคอีสานเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเหมือนสมัยที่ผมเป็นเด็ก ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ ใครที่เคยไปเที่ยวลาวแล้วรู้สึกประทับใจไม่ประทับใจยังไงเอามาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับคราวนี้ผมไปช่วงสั้นๆแต่ว่า ไม่มีอะไรที่ จะประทับใจหรือไม่ประทับใจแต่ว่ามันก็ มีเรื่องหนึ่งผม ราคาสินค้าถ้าเทียบกับ รายได้นะครับก็ถือว่าแพงนะ น้ำขวดละสิบบาทน้ำดื่มขวดละสิบบาท แล้วก็วันนี้ผมไปทานอาหาร อยู่ในร้าน Duty Free Shop ใกล้ๆด่านชายแดนถึงผมก็ อยาก ปกติร้าน อาหารอาหารอีสานกับอาหาร ลาวก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ พอผมเข้าไปในร้านน่ะมันจะเป็นเมนู มันจะออกไปทางฝรั่งอะเนาะ มีพวกขนมปังพวกอะไรเงี้ยผมก็สั่งมาเขาบอกว่าเป็นข้าวเป็นข้าวจี่ เป็นข้าวจี่แต่ว่ามัน พอสั่งมาอ้าวมันเป็นขนมปัง เหมือนกับ ขนมปังมีไส้สลัดอะไรนั่น ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท จานละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ โอ้โห ผมไม่ทราบว่าคนคนประเทศลาวเงินเดือนตอนนี้ กี่แสนกีบต่อเดือนนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทคิดเป็นเงินลาวก็ประมาณแสนกว่ากีบใช่ไหมครับ กินข้าวมื้อละแสนกว่ากีบนะครับ ถ้าคุณทำงานเงินเดือนเดือนละแปดแสนหรือเก้าแสนเนี่ย โอ้ กินไม่ได้นะ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ